อ้าวพบกันอีกครั้งที่สภาประชาชนนะ สะพานชมัยมรุเชฐนะ ทางสภา ผู้แทนราษฎรของ ทางภาครัฐ นะเขาก็ได้ ทำหน้าที่ของเขาไป นะทำหน้าที่ของ ทางนู้นไปก็ นะส่วนสภาของเราก็ทำหน้าที่ของเรานะ สภาประชาชนก็ทำหน้าที่สภาประชาชน สภาทางภาครัฐก็ว่ากันไป อ่าต้องปรับสมดุลหน่อย <laughs> อากาศใช้ได้ทีเดียวนะ อากาศร้อน นะแล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปรับสมดุลร้อนเย็นไป <coughs> อ้าวเขายังชั่วแล้วมีร่มแล้ว โอ้โห นึกว่า จะให้เราอาบแดดเหมือนฝรั่ง <laughs> เออฝรั่งเขาเมืองหนาวเนาะมาไทยเนี่ยก็มาอาบแดดเชียวนะแต่ว่าประเทศไทยของเราไม่ต้องอาบเหมือนฝรั่งก็ได้เนาะ <laughs> ไม่ต้องอาบเหมือนฝรั่ง อ่ะ อ่ะว่าไง เออเอาเอาเอาทางนี้เขาจะทำงานของเขา อ่า อ่า ฟัง เรื่องราวการอภิปรายนะอาจารย์ก็ฟัง นะเรื่องราวการอภิปรายของในสภาผู้แทนราษฎรนะ เขาก็อภิปรายไม่ไว้วางใจ นะฝ่ายค้านก็อภิปรายไม่ไว้วางใจนะ รัฐบาลนะ ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ของท่านนั้นท่านนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันบ้างต่างกันบ้างก็ว่ากันไป ตาม ความคิดเห็นของแต่ละท่านแต่ละท่านนะ แต่ละท่านก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นตาม ข้อมูลของแต่ละท่านแต่ละท่านนะ ตามภูมิปัญญาตามข้อมูลของแต่ละท่านเหมือนกันบ้างต่างกันบ้างก็ว่ากันไป พี่น้องประชาชนนะก็ ใช้วิจารณญาณเอานะของแต่ละท่านแต่ละท่านว่าเออมันมี ผลดีผลเสียอย่างไรใคร มีภูมิปัญญาแค่ไหน มันจะเกิดประโยชน์หรือโทษต่อสังคมอย่างไรนะแค่ไหนอย่างไรก็ใช้ปัญญาวิจารใช้วิจารณญาณกันเอานะ ในส่วนของอาจารย์ถ้าจะให้วิพากษ์วิจารณ์นะเท่าที่อาจารย์ติดตามดู นะ เท่าที่ติดตามดูโดยภูมิที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมมานะเรียนรู้การเมืองตามพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆแล้วก็มีภูมิเท่าที่อาจารย์มีนั่นก็ ดูแล้วก็ยังไม่เห็นฝ่ายใด นะที่จะเป็นความหวังของประเทศชาตินะ ก็ไม่เห็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะจะเป็นความหวังของสังคมประเทศชาติ พอเราดูแล้วก็ไม่ได้มีเนื้อหาในการลดโลภโกรธหลงอะไรนะ ตัวเองก็ไม่ได้พ้นทุกข์ จากกิเลสโลภโกรธหลง นะก็ไม่ได้พ้นทุกข์พ้นชั่วนะไม่ว่าฝ่าย นะใดก็ตามนะ ก็ไม่เห็นจะพ้นทุกข์พ้นชั่วจากความโลภโกรธหลง ใดนะไม่เห็น นะ ก็ไม่ได้เข้าถึงสุขแท้ดีแท้ในเนื้อหาที่ ที่สื่อสารกันนะ ไม่ว่าทางนายกเขา อภิปรายนายกนะ หรือว่า ทีมของนายกนะ ฟังดูก็ไม่ได้มีเนื้อหา ที่จะ ลดโลภโกรธหลงอะไรหรือฝ่ายค้าน นะที่วิพากษ์วิจารณ์ไป นะ ก็ไม่ได้ลดโลภโกรธหลงอะไรและไม่ได้ชี้ทาง ที่จะพาตัวเองและประชาชนลดโลภโกรธหลงอะไร พากันหยุดชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใสอะไรนะก็ไม่ได้เห็น นะ ที่จะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัตินะเพื่อให้ตัวเองและสังคมนั้นพ้นทุกข์พ้นชั่วได้สุขแท้ดีแท้ได้ความซื่อสัตย์เสียสละ นะได้การพึ่งตน นะในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือซื่อสัตย์เสียสละเพื่อให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั่นแหละนะ ก็ยังไม่ได้เห็นในสิ่งเหล่านั้น ถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ไปหน่อยนึงก็จะดูว่า วิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านก่อนก็ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ย นะทางนายกนะทางคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ย บริหาร นะ บริหารนะราชการมาบริหารในรัฐสภามาเนี่ยนะ มันมีข้อพร่องมากมายนะ มีข้อพร่องข้อไม่ดีที่ผิดกฎหมายก็มากมาย นะผิดจริยธรรมนี่แหละมากมายเลย นะผิดจริยธรรมเหลี่ยมนั้นมุมนี้ก็มากมาย นะอย่างนี้เป็นต้น นะคือมีข้อพร่องเยอะนะ เหลี่ยมนั้นมุมนี้แง่นั้นเชิงนี้เนี่ยมีข้อพร่องเยอะ คือเรียกว่า ก็เป็นนายกที่นายกฝึกหัดเนาะที่เขาว่ากันใช่หรือไม่นะ ก็ไม่ได้มีมาตรฐานอะไรไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรนะในการบริหาร ชาติบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขหรือว่าได้รับประโยชน์ และผลงานหลายอย่างก็ ที่ผลักดันมาก็ล้วนแต่เป็นโทษต่อสังคมประเทศชาติทั้งนั้นเลย นะหลายอย่างแล้วก็เป็นผลเสีย แต่ก็ ฝ่าย ฝ่ายค้านนะพรรคส้ม นะ อ่าหลบหลบก็ได้นะลมเนี่ยอย่าให้มันโดนอันนี้ <laughs> ฝ่ายค้านพรรคส้มเนี่ยแหละนะ ก็ไม่ได้มีน้ำยา ไม่ได้มีน้ำยาไม่ได้มีความรู้ความสามารถในการคว่ำรัฐบาลได้ ในการสื่อสารความจริงไปจน อุ๊งอิ๊งไปไม่เป็นเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะที่ว่าจะมีหมัดหนักหมัดหนักนะ หมัดเด็ดหมัดหนักอะไรก็ไม่ได้มีหมัดเด็ดหมัดหนักอะไร นะก็เป็น เนื้อหาตามข่าวคราวทั่วๆไปเอามาร้อยเรียงกันเท่านั้นเองนะก็ไม่ได้มีนะหมัดเด็ดหมัดหนักอะไรที่จะน็อก นะความไม่ดีของนายกซึ่งมีมากมายมหาศาล นะ แตะไปตรงไหนก็เจอไปหมดนะนะนะจี้ดีๆนะเก็บดีๆเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดแล้วนะอ่าอย่างนี้เป็นต้นก็ ก็ไม่ได้มีหมัดหนักอ่า หลายอย่างก็ไม่ได้มีหมัดหนักมันมีหลายประเด็นนะอ่าไม่ ไม่ได้มาตรฐานทางจริยธรรมนี่เยอะแยะไปหมดเลย นะ อย่างนี้เป็นต้นแม้แต่เรื่องการครอบงำ นะ การครอบงำโดย นะโดยคุณทักษิณชินวัตรนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่สามารถที่จะนะหาข้อมูลนะหาข้อมูลที่จะโอ้โหสื่อสารออกไปเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานที่มันชัดเจนเป็นน้ำหนักที่มากอย่างนี้เป็นต้นนะที่จะโอ้โหนะ นะที่จะ เรียกว่าคว่ำฝ่ายรัฐบาลไปได้เลยนะคว่ำนี่แหละคว่ำนายกไปได้เลยก็ก็ทำไม่ได้ นะอันนี้ก็วิเคราะห์ให้ฟังนะมันมีหลายเรื่องหลายประเด็น นะเรื่องราวของจริยธรรม นะเรื่องราวของการทำผิดกฎหมายแง่นั้นเชิงนี้ต่างๆ ก็โดยสรุปก็นะฝ่ายค้านก็ไม่ได้มีน้ำยาที่จะนะจัดการกับ นะความ ไม่ดีความไม่ถูกต้องของ นายกได้ซึ่งมีมากมายนะเป็น เป็นข้อมูลเป็นความจริงที่มากมายก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะ ก็ก็ตามภูมิของเขา เพราะจริงๆถ้าเขาจะไปทำเรื่องครอบงำจะอธิบายจะไปจัดการนะ อภิปรายไม่ไว้วางใจชี้แจงให้มันชัดเจนว่าเอ๊ะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกครอบงำโดยคุณทักษิณอย่างไรนี่นะถ้าไปลงรายละเอียดมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันก็จะไปโดนตัวเองอีก <laughs> ใช่ไหมพรรคส้มเองก็นะ ถูกครอบงำด้วยโดยคนอื่นด้วยใช่หรือไม่นะก็เลยลำบากนะนะ ตัวเองเองก็ไม่ได้มีธรรมะมากพอที่จะกล้ากล้าอาถรรพ์หรือตัวเองที่จะปฏิบัติได้ถูกต้องจนสามารถที่จะนะจัดการกับ พรรคเพื่อไทยได้หรือว่านายกได้นะ ตัวเองก็ไม่ได้มีบารมีไม่มีปัญญาไม่มีธรรมะที่มากพอมันก็เลยก็เลยไม่ได้นะ ก็ก็ได้เท่าที่เห็นนะ มันก็หมัดล้อมแหลมล้อมแหลมอาจารย์ฟังดูก็ไม่ได้มีหมัดหนักอะไรนะก็ล้อมแหลมล้อมแหลมไป และ วิธีการแก้ปัญหาต่างๆของเขา นะเขาก็ไม่ได้มีวิธีการที่จะแก้ปัญหาของสังคมเมื่อวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วเนี่ยจริงๆก็จะต้องบอกว่าทางออกมันอยู่ที่ไหน เขาก็ไม่มีทางออกของเขาอยู่แล้วหรือทางออกที่เขาเสนอไปมันก็ไม่ใช่วิธีที่จะแก้ปัญหาได้นะอย่างนี้เป็นต้น แถมก็ยังไปแซะนะนายกลุงตู่นะไปแซะทหารนะไปจนถึงพาดพิงไปจนถึงสถาบันก็มีอย่างนี้เป็นต้นมันก็ทำให้เขาเสียคะแนนไปนะก็ไม่ได้คะแนน นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็วิพากษ์วิจารณ์ นะประมาณหนึ่ง <laughs> เรื่องของ ฝ่ายฝ่ายค้านนะ เพราะฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้ลดโลภโกรธหลงได้จริงเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ลดโลภโกรธหลงได้จริงเขาก็ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาตัวเองและสังคมประเทศชาติได้จริง นะเพราะงั้นมันมันจึงมืดมนนะในการแก้ปัญหาตัวเองและสังคมประเทศชาติ เขาก็ไม่มีกำลังไม่มีความกล้ากล้าอาถรรพ์ นะจะไม่เหมือนที่สภาประชาชนของเรา สภาประชาชนของเราเนี่ยจะกล้ากล้าอาถรรพ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าสิ่งที่รัฐทำนั้นมัน ไม่ดีอย่างไรส่วนใดที่มันไม่ดีไม่ถูกต้อง เราก็จะกล้าวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็จะบอกทางออกได้ด้วยว่าทางออกที่แท้จริงนั้นอยู่ตรงไหน นะมันก็ต่างจาก ก็ต่างจากสภาประชาชนนะคนละอย่าง อ่าคนละอย่างเลยนะผลความจริงใจความนะเด็ดขาดนี่ก็ มันก็ต่างกัน นะ ส่วน นายกอุ๊งอิ๊งนะก็นะ ทางสื่อเขาอันนี้ไปอ่านทางสื่อก็เออรู้สึกเขาก็ สื่อบางส่วนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ชัดเจนดีนะ คุณอุ๊งอิ๊งก็ นะ จะว่าไปก็มีสื่อที่เขาบอกว่าเออได้คะแนนนะนะ ได้คะแนนเยอะดีนะบอกโอ้ อ่าเรียกว่าเขาว่าอะไร ปังเลยนะอ่ามีพลัง มีพลังในการแฉล <laughs> มีพลังในการแถ <laughs> เขาว่าประสบความสำเร็จในการแถนะอ่านอ่านอ่านสื่อเขานะใช่ไหมเขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะนะ เออก็ถือว่าได้คะแนนนะอ่าถือว่านะก็มีพลังปังในการแถได้สอบผ่านเขาว่างั้นนะสอบผ่านการแถ <laughs> มันก็พอๆกันนั่นแหละ <laughs> สรุปแล้วก็พอๆกัน <laughs> นายกก็ไม่ได้เรื่อง <laughs> ฝ่ายค้านก็ไม่ได้เรื่อง สรุปแล้วก็ไม่ได้เรื่องไปด้วยกันใช่ไหม สอบตกไปด้วยกันนั่นแหละนะ ในสายตาของเราก็สอบตกไปด้วยกันนะเพราะอยู่ในสภาคนเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยนะให้ บ้านเมืองดีขึ้นใช่ไหม ถ้าช่วยให้บ้านเมืองดีขึ้นป่านนี้บ้านเมืองก็ต้องดีขึ้นแล้วใช่ไหมไม่ต้องมาเจอปัญหาข้าวยากหมากแพงอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องมาเจอปัญหาข้าวยากหมากแพงอย่างนี้หรอกเผลอๆจะมาเนี่ยกำลังเนี่ยจะมาเจอปัญหาเรื่องการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนะบ่อนคาสิโนการพนันถูกกฎหมายอีกอย่างนี้เป็นต้นหรือปัญหาต่างๆมากมายที่เราได้พบได้เจอมานะสารพัดอย่างอย่างนี้เป็นต้นความมั่นคงในชายแดนอีกโอ้หลายสิ่งหลายอย่างนะที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะสารพัดอย่าง นะปัญหากระบวนการยุติธรรมถูกทำลายโดยเฉพาะกรณีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่อย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็เป็นเกี่ยวข้องกับ การเมืองทั้งนั้นแหละนะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ยังมีปัญหาอีกมากมายที่ เต็มอยู่ในบ้านในเมืองของเรานะยังเต็มอยู่ นะส่วนนายกท่านก็อย่างว่านะก็ไปดูสื่อวิพากษ์วิจารณ์ก็จะพอเข้าใจได้นะพอเข้าใจได้ นะก็จะ เรียกว่าถ้าไม่มี iPad ก็ไปไม่รอด <laughs> ขนาดว่า <laughs> สื่อสารธรรมดาธรรมดาตอบโต้ธรรมดาธรรมดาเป็นไง นายกก็ยังต้องใช้ iPad นะไม่งั้นมันไปไม่รอดนะก็ต้องยังต้องใช้ iPad อย่างนี้เป็นต้นนะก็เออแล้วก็ได้เห็นความจริงอะนะของคนแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ตอบคำถามหรอก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตอบคำถามจะเป็นหนึ่งหลีกเลี่ยงแล้วก็สองก็ใช้ลีลากันแนะกันแหนกันไปอย่างนั้นนะนะลีลาประชดประชันกระแทกแดกดันกันเท่านั้นนะนะ นะ โอ้ไปดูเถอะนะไปดูเอาก็จะเห็น ข้อ พร่องที่เขาคงจะนะทางสื่อทางนักวิชาการทางผู้รู้หรือว่าประชาชนก็คงจะเก็บมานะวิพากษ์วิจารณ์กันนะมาติข่มประณามประจานวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดเลยนะเหลี่ยมนั้นมุมนี้แง่นั้นเชิงนี้นะมันเยอะ นะผมพูดกันไม่ไหวเราพูดกันไปก็จะเรียกว่าจะหมดเวลานั่นแหละนะแต่ก็อ้าวก็ควรจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เหมาะควรหรือไม่เหมาะควรอย่างก็ตัวอย่างอันหนึ่งเหมือนกันนะ วันที่นะ วันที่ลุงป้อมเนาะเอ่อขึ้น อภิปราย ลุงป้อมอภิปรายไปสองประเด็นหลักๆนะประเด็นแรกๆก็จะพูดถึงว่าเออจะมีข้อพร่องเนี่ยนั้นเชิงนี้นะแล้วตอนท้ายลุงป้อมก็ลุงป้อมก็ชมนายกนะว่าเออนะเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยบริหารด้วยความอ่อมน้อมถ่อมตนให้มีความตั้งใจนะในการบริหารนะทำมีความตั้งใจในการบริหารเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะประชาชนก็จะเป็นที่ชื่นชมของประชาชนนะตอนท้ายๆนี่ลุงป้อมก็ก็ชื่นชมนะเออว่าบริหารนะด้วยความอ่อมน้อมถ่อมตนให้ตั้งอกตั้งใจแล้วจะเป็นที่ชื่นชมของประชาชน นายกก็ไม่รู้เขียนโพยมาจากไหนตั้งแต่บ้านนะอ่าขึ้นมาก็นะบอกว่า ไม่เป็นจริงค่ะ <laughs> ตอบคำเดียวแล้วก็ลง <laughs> เอ้าเขาชมว่าตัวเองบริหารดีก็ยังบอกว่าไม่เป็นจริงอีกนะคือ <laughs> ก็ปฏิเสธคือไม่ได้ฟังเลยว่าลุงป้อมพูดว่ามันมีสองประเด็นนะประเด็นที่เขาติก็เป็นประเด็นที่ตินะถ้าขึ้นมาก็พยายามจะประชดประชันว่าดูนาฬิกาตัวเองครบสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคงจะประชดประชนประชันเรื่องนาฬิกานะเออเรื่องนาฬิกาเพื่อนนาฬิกาอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆนะเอาเถอะเรื่องนาฬิกาจะ ซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์ขนาดไหนอย่างไรเนี่ยแต่จริงๆก็ไม่ได้เสียเท่ากับพ่อขี้โกงเป็นแสนล้านใช่ไหม พ่อขี้โกงเป็นแสนล้านน่ะมันเลวกว่าใช่ไหม มันเลวกว่าตั้งเยอะเลย มันเลวกว่าตั้งเยอะเรื่องกับเรื่องนาฬิกาตั้งเยอะเลยใช่ไหมมันเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหม มันเลวหรือแม้จะเอาการพนันถูกกฎหมายเข้ามานี่ก็เลวกว่านาฬิกาเยอะเลยใช่ไหม อันนี้มันเลวกว่าตั้งเยอะเลยหรือแจกเงินอีลุยฉุยแฉกก็เลวกว่านาฬิกาอีกใช่ไหม มันเลวกว่าตั้งเยอะเลยเนี่ยนะทำลายโอ้โหเศรษฐกิจย่อยยับเลยอย่างนี้เป็นต้น ไม่เอาใจใส่ชาวไร่ชาวนาอย่างถูกตรงนี่ก็เลวกว่าตั้งเยอะแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นก็มีเท่านี้ก็จะประชดประชันนะจะประชดประชันทำท่าประชดประชันซึ่งคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกคนคนดูก็ก็ไม่ได้เก็ตอะไรเพราะตัวเองเนี่ยมันไม่ได้มีศิลปะในการประชดประชันที่ให้คนเข้าใจนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่แล้วเป็นไงพูดประชดประชันหน่อยนึงแล้วก็บอกว่าที่นะลุงป้อมพูดมาไม่เป็นความจริงเหมือนกันเอ้า ลุงป้อมพูดมาว่าคุณบริหารดีอ่ะนะ <laughs> ส่วนหนึ่งลุงป้อมก็บอกว่าคุณตอนท้ายลุงป้อมก็ชมไงเออลุงป้อมชื่นชมนะ <laughs> เออตอนตอนลุงป้อมชื่นชมว่าเออนะก็ทำหน้าที่ได้ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็บอกว่าไม่เป็นความจริงอ้าว อ้าวถ้างั้นบอกไม่เป็นความจริงก็ควรจะลาออกไปใช่ไหม เออบริหารไม่ดีก็ควรจะลาออกไปซะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น คือคนที่ไม่ได้มีความจริงในตัวเองสงสัยให้เตรียมคำมาจากใครก็ไม่รู้นะที่มาจากบ้านนะนะไม่รู้เตรียมคำของใครมาจากบ้าน ก็เลยต้อง ไม่ได้ดูบริบทนะปัจจุบันนะก็พูดไปอย่างนั้นน่ะนะเขาคงบอกไว้นะให้ปฏิเสธให้พูดเรื่องนาฬิกานั่นหนึ่ง <laughs> แล้วก็ให้ให้ปฏิเสธว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมก็เลยพูดออกไปเขาบอกว่าตัวเองบริหารดียังบอกว่าไม่จริงอีกใช่ไหมเออ เอ๊ะแต่จริงๆเขาก็พูดจริงเนาะเออเนาะอันนี้เนี่ยเออเออเออมีมีอันเนี้ยน่าชื่นชมเออน่าชื่นชมนายกคนนี้นะน่าชื่นชมอุ๊งอิ๊งนะเออมีมีคนเขาบอกว่าบริหารดีอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่จริงใช่ไหมโอ้ เอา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 ปรบมือให้เอ่ออุ๊งอิ๊งยอมรับตัวเองว่าบริหารไม่ดีเออนะฝ่ายจริงๆเนี่ยนะ เอ๊ทาง ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะนี่คนที่ยกมือให้อุ๊งอิ๊ง คนที่ยกมือให้อุ๊งอิ๊งผ่านเนี่ยนะ นี่เป็นยังไงอะนะเป็นคนแปลกๆนะอุ๊งอิ๊งบอกว่าตัวเองบริหารไม่ดีจริงไม่ได้เรื่องจริงอ่ะแต่เสร็จแล้วก็ไปยกมือให้กับคนบริหารไม่ได้เรื่องใช่ไหม เออพวกนั้นก็ไม่มีตาเหมือนกัน <laughs> พวกนั้นก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันไม่มีตาเหมือนกันนะคนเหล่านั้นนะใช่ไหมก็อุ๊งอิ๊งก็บอกอยู่แล้วว่าตัวเองบริหารไม่ได้เรื่อง ก็ยังไปยกมือให้อยู่อีกก็แปลกๆนะอาจารย์ก็ประหลาดเหมือนกันเออรู้สึกว่าตั้งแต่ฟังฟังมารู้สึกอันนี้ที่อุ๊งอิ๊งพูดจริงอะเนาะอย่างอื่นส่วนใหญ่พูดไม่จริงใช่ไหม แต่ไอ้ที่ยอมรับตัวเองว่าบริหารไม่ดีเนี่ยไม่ได้เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหม <laughs> เอออันนี้ต้องชื่นชมอุ๊งอิ๊งนะเออรู้ตัวว่าบริหารไม่ดีจริงนะจึงปฏิเสธคำชมของลุงป้อม <laughs> ลุงป้อมอุตส่าห์ชมว่าโอ้ เนี่ยบริหารด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนตั้งอกตั้งใจเนี่ยนะจะเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นที่ยอมรับของประชาชนก็แปลว่าตัวเองไม่ได้บริหารด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้ตั้งอกตั้งใจบริหารให้ดีใช่ไหม เออตัวเองปฏิเสธสิ่งนี้เลยของลุงป้อม ก็ดูไปเถอะนะเขาเรียกว่าสะเก็ดข่าวหรือเปล่า <laughs> นะเขาก็จะเก็บรายละเอียดนู้นนี้นะมันหลายสิ่งหลายอย่างอะนะเก็บรายละเอียดกันไป อย่างอันนึงอาจารย์ก็ดูเขาปฏิเสธนะเขาปฏิเสธเรื่อง คือเขาก็พูดตอบโต้เรื่องของว่านะฝ่ายค้านก็บอกว่าอ้าวนะ กล่าวหาว่าเขาเนี่ยถูกครอบงำโดยพ่อนะพ่อเนี่ยครอบงำนะเขาก็พูดไปว่าเขานี่ได้รับข้อหานะคำกล่าวหาว่าเขาเนี่ยถูกครอบงำโดยพ่อแต่นะพรรคที่กล่าวหาเขาน่ะถูกครอบงำโดยใครที่ไม่ใช่พ่อหรือไม่เขาก็ว่าอย่างนั้นนะ ตกลงเนี่ย เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยใช่ไหมว่าตัวเองถูกครอบงำโดยพ่อใช่ไหม เออเขาไม่ได้ปฏิเสธเลยกลับไปบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าเออฝ่ายหนึ่งถูกครอบงำโดยคนอื่นที่ไม่ใช่พ่ออะไรเงี้ยอ่าหรือเปล่านะก็ไปตั้งคำถามอย่างนั้นแทนที่จะตอบคำถามว่าตกลงคุณถูกครอบงำโดยพ่อหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมถ้าให้ ถ้าให้มันถูกต้องคุณก็ต้องนะเขาก็จะต้อง นะ อธิบายสิว่า ไม่ได้ถูกครอบงำโดยพ่ออย่างไรใช่ไหมแทนที่จะอธิบายคือหลายสิ่งหลายอย่างที่เขานะ อภิปรายไม่ไว้วางใจไปประเด็นนั้นประเด็นนี้เขาก็ไม่ตอบเขาไม่ตอบแต่ใช้วิธีเลี่ยงไงนะฝ่ายนักวิชาการบางคนหรือว่าผู้รู้บางท่านเขาก็เลยว่าโอ้ อุ๊งอิ๊งนี่ฟิตปังเลยนะในการแถเขาว่างั้นนะ <laughs> นะก็คือแถได้เก่งนะสรุปแล้วเขาก็ชื่นชมว่าแถได้เก่งใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะก็เอาว่ากันไป นะคือคนไม่มีเนื้อหาสาระเอาจะว่าไปก็ว่าแต่นะเอาชัดๆอย่างนี้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ไม่มีเนื้อหาสาระที่แก้ปัญหาประชาชนได้จริงใช่ไหม ไม่ได้เรื่องทั้งคู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เรื่องโอ้ยเอาง่ายๆก็ขนาดเอ้ยฝ่ายรัฐนี่นายกนี่แหละเอานายกหรือว่าทีมของนายกนี่โอ้ยมันมีเรื่องแย่ๆเยอะแยะไปหมดเลยนะเรื่องไม่เข้าท่า นะเรื่องที่มันเป็นผลเสียต่อสังคมประเทศชาติซึ่งก็ทั้งผิดจริยธรรมทั้งผิดกฎหมาย นะเยอะแยะไปหมดเลยก็ มันประจักษ์แจ้งอยู่แล้วก็ไม่มีปัญญานะไม่มีน้ำยาในการจัดการให้ฝ่ายที่ทำไม่ดีไม่ถูกต้องผิดกฎหมายผิดจริยธรรมนั้นพ่ายแพ้ไปเขาก็ทำไม่ได้นะทั้งๆที่ตัวเองนั้นมีพรรคพวกเยอะแยะมีข้อมูลเยอะแยะ นะทำไม่ได้ นะ ส่วน ฝ่ายที่ ฝ่ายนายกเองก็ ไม่ได้ตอบอย่างถูกตรงคมชัดแม่นประเด็นอย่างถูกตรงนะก็ไม่ได้มีการตอบอย่างถูกตรง นะคมชัดแม่นประเด็นไป ให้เคลียร์ว่าตัวเองนั้นนะทำได้ถูกต้องไม่ได้ทำผิดอย่างไรอย่างไรนะก็แค่หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงพูดกบกบเกินเกินหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงไปเท่านั้นเองนะแล้วก็ประชดประชันกันเท่านั้นนะก็เหมือนเด็กประชดประชันกันถ้าอาจารย์ไปดูเป็นเป็นภูมิของอาจารย์นะเหมือนเด็กประชดประชันกันไปกันมา ไม่ได้มีสาระอะไร นะถ้าจะประชดประชันกันอย่างนี้ก็ลาออกทั้งหมดดีกว่าใช่ไหม ลาออกไปให้หมดเลยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะ <laughs> ลาออกไปให้หมดเถอะมันไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้มีสาระอะไรนะที่จะเป็นประโยชน์นะต่อประชาชนเลยนะ บางทีอาจารย์ดูไปดูมาก็เหมือนไปจีบกันให้ประชาชนดูเท่านั้นเองนะจีบกันอย่างงุ้นอย่างนี้ นะ ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ดูเหมือนจีบกันด้วยซ้ำบางคราวก็โอ้ยนะอุดมการณ์เคยร่วมกันมาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนานาเหมือนกับรอความหวังที่จะมารวมกันด้วยซ้ำนะคือสรุปแล้วเขาก็ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระ ที่จะพา ที่จะพาคนไทยเราเนี่ยพาตัวเองด้วยพาคนไทยนั้นพ้นจากทุกโทษภัยของปัญหาต่างๆแล้วก็ได้รับประโยชน์สุขที่แท้จริงไม่มี ไม่เชื่อก็พิสูจน์กันไปเขาอยู่กันไปอย่างนี้